สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ท่านที่ติดตามรับชมคลิปอนันต์ทัวร์ทุกคนทุกท่านครับ สนามหนองกุงกระต่ายครับอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม ครับบรรยากาศสนาม ล้นแล้วครับล้นสนามง่วนะครับเนาะมื้อนี้นัด19 มกราคม 64ครับ วันที่19 มกราคม 64ครับนัดนี้ครับ บรรยากาศช่วงเช้านะครับเนาะ ช่วงนี้ช่วงที่2ครับให้เบิ่งเป็นช่วงที่2ครับช่วงแรกก็ถ่ายให้เบิ่งไปแน่นะครับเนาะ เดี๋ยวก็จะพายางเบิ่งบรรยากาศภายในสนามไปเรื่อยนะครับเนาะ
เอาแตนนะครับอีแตนก็รีบลงครับรีบออกนะครับมต3874มาจากครับนะครับ ขอความร่วมมือนะครับอีซูซูสีขาวโบใบไม้ต่อเต่า3874มหาสารคามนะครับ รีบล็อกเวลาด้วยนะครับล็อกเอาครับ
ขณะนี้รถ งัวยังพาในเข้าสนามก็ยังหลายครับเนาะ ติดแนวเหยียดนะครับเนี่ยรถติดแนวเหยียดนะครับเนาะ
070มหาสารคามครับเรียนเชิญครับ070มหาสารคาม เรียนเชิญครับ
อะไรก็แม่ โอ้พี่น้องอยากดอก ใส่ครับใส่ เอาครับเบิ่งงัวเพิ่นกันครับบัดนี้โอ้ แม่เรามาขายงัวโอ้ตัวแม่ตัวนี้เนาะ
จ้า
มาจากตัวครับมื้อนี้
เอามาสี่
สี่ตัวเหลือจากตัวครับ
เหลือสอง
โอ้เหลือตัวนี้เนาะ
จ้า
เหลือตัวแม่กับตัวผู้ครับมาแตะใส่เนาะครับนี่
มาจากพยัคฆ์จ้า
โอ้มาตะพยักเนาะครับเนาะนี่ครับมาตะพยัก
จ้า
งานนี้ต้องมีหุ่นส่วนด้วยครับเด้อ
<laughs> นี่ครับมาตะพยักครับนี่งัวแม่เพิ่นแม่สาวน้อยครับผู้น้อยเนาะ นี่ครับยางกายเพิ่นมาเพิ่นว่าให้แม่แน่เท่านั้นนี่ครับนี่ อาสิถามราคาเพิ่นนะครับ จักบาทไหนแม่ตัวนี้
กูละ
ตัวละ
ตัวละ29
29
จ้า
อันนี้29,000บ่ครับ
จ้า
ตัวนี้ก็29,000
จ้า
เอาครับพ่อของถือเป็นตาเลี้ยงครับนี่29,000 29,000
จ้า
พี่น้องอยากได้นะครับนี่โทรมาหาแม่แม่เบอร์โทรบ่ครับ
อีแม่เอาเบอร์โทรไหมเพิ่นเนี่ยอีแม่
080 721 9874งัววัตพยัคฆ์ครับแม่สาวน้อย กับบักเถิกน้อยครับราคา29ครับนี่ เอาเป็นตาอยากได้อยากซื้อแล้วครับบัดนี้นี่ครับนี่ นี่ครับนี่เจ้าของเล่า <laughs> มาขายเองเลยแม่เนาะ
จ้า
มาขายเองเลย
จ้า
นี่ครับแม่เบื้องด้านนี้นะครับนี่
สวยนะ อยากออกเฟซ
นี่ครับแม่สาวน้อยครับ ถึกน้อยนะครับเนาะโอ้ราคา29นี่ ราคาห้องไว้ได้ครับนี่ <laughs> เป็นตาอยากได้อยู่ด้วยครับนี่29นี่นี่ครับบรรยากาศงัววันนี้ครับ เปิดหัวช่วงนี้ครับราคาถึกๆเป็นตาเลี้ยงอยู่ครับเป็นตาอยากได้อยู่ ฟ้าวๆนะครับสองตัวนี้
รีบลงหน่อยครับรีบลงหน่อย 846018นะครับ เอาวัวลงด้วยครับเอาวัวลงด้วยครับขอถุงต่อเต่า4143กรุงเทพ
ครับมาเบิ่งช่วง ตัวต่อมาครับนี่
แม่ลูก
อันนี้แม่ลูกเพิ่นนะ
ครับเมียหลอด
อันนี้ตัวแม่
ห้อง
อันนี้ตัวลูกห้อย60,000
ห้อง60,000
สองตัวนี่เนาะ
ครับ
60,000ครับมาเบิ่งแม่
แม่ท้องแล้ว
แม่กับม่านเราบ่เนี่ย
มาแล้ว
เป็นงัวไทยด้วยครับนี่งัวไทยแม่
ลูกมันลูกมัน
นั่นลูกเจ้าแม่ผสมแม่ฮักแก่ลูกอ่ะ <laughs> ลูกแม่ผสมลูกแม่ลูกงามลูกงามครับนี่
ใจโทรมา
60,000
60,000ต่อได้
ต่อได้พะนะนี่ราคาห้องไว้ซื้อเนาะสนใจอยากได้โทรมาหาพ่อหลอดครับ
093
093
50
50
99
99
575
575
พ่อใหญ่หลอด
พ่อหลอด
มาเลย
มาเลยครับนี่
นี่ต่อได้ต่อได้นี่ลูก
ตัวแม่นี่มาแล้วเนาะพ่อเนาะ
มาแล้ว
ตัวแม่มาแล้วตัวนี่ลูกเพิ่นครับนี่
ลูกมัน
ลูกไส้เพิ่น
ลูกชายเพิ่น
ลูกใดบ่ตัวนี้ลูกที่ใดมัน
อันนี้ลูกที่สาม
โอ้ให้ลูกดีครับตัวเนาะ อัน โคมนี่แม่นบ่
ครับอันนี้ก็แม่น
โคมแม่ลูกนี่ห้องไว้จักบาทครับนี่
ห้อง55,000
55,000เด้อแม่ลูกนี่โอ้ลูกตัวแม่บ่
ลูก
ลูกกินนมอยู่
ลูกกินนม
ลูกกินนมอยู่อันนี้ก็สิลูกสามแล้วเด้เนาะ
ลูกสาม
สามลูกสามตัวนะครับนี่
คือกัน
ห้องไว้55สองตัว55แม่ลูกลูกแม่
ครับแม่ทับแล้ว
ห้องไว้60,000แม่ก็ทับไปแล้ว อันนี้ทับไปแล้วบ่
ทับไปแล้วครับทับแล้ว
โอ้ทับแล้วทับแล้วงัวส่งไทยๆบ้านเฮาเด้อครับนี่ไทยใหญ่
เป็นไง
อันนี้ไทยก็โดน
ไทยกระโดน
ลูกสิบามันเนาะ
ครับ
ลูกสิผสมบามันมาแน่เลยนี่ครับนี่ ลูกก็สิติดบามันแล้วครับนี่
ลูกก็ผสมของ สมเทียมสิละ
โอ้อะครับ มักจะได้โทรทักถามมึงนะครับเนาะ หัวด่าง หูด่างครับไล่แฟนตาซีครับนี่ จักบาทเนาะครับตัวนี้
33
33เอานี่ครับ33,000นี่ งัวสายแฟนตาครับแฟนตาซีนะครับพี่น้องมักสีนี่เนาะครับเนาะ33โทรมาหาเพิ่นเบิ้งครับนี่ มาตัวเดียวป่ะครับมื้อนี้ ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวครับ33,000นี่ เพศผู้เนาะ งัวไทยผสมบามันแน่แล้วครับนี่งัวด่าง2 ปีกว่าแล้วบ่นี่2 ปีกว่าแล้วครับนี่ เบิ่งว่า สายแฟนตาซีครับ เอายังไปใส่เจ้าของบ่ทันได้ถามเบอร์ ก็บอกเบอร์เพิ่นแน่นี่
เบอร์เก้าหรือเบอร์เก้าก็ได้
อ่ะตัวนี้กับเบอร์เดือนครับงัวเท่าแม่เนาะครับมันตะพยักเนาะครับเนาะ งัวแม่ที่มาตะพยักเนาะครับเนาะตัวละ29,000ครับเบอร์เดียวกันนะครับเนาะนี่ พี่น้องอยากได้ก็ทักมาถามเอาครับเนาะ โอ้อันนี้ล่าครับ ล่านอน โอ้
ที่เราจัดเตรียมไว้ นะครับเพื่อรองรับลูกค้าเรานะครับ ท่านสามารถมาจอดได้เลยครับ
สียางพาไปนี่เลยครับเนี่ย มังมองไหนไม่ช่องยางไปครับเนาะ ฐานนี้รถติดอยู่ถนนก็หลายนะครับงัวเขาบ่ได้หลายครับ ในสนามกันนั้นเอียดแล้วนะครับเนาะ เอาถือว่านัดนี้ก็ คักนะครับมาหลายคัก ทิศทางก็ถือว่าดีนะครับงัวกำลังไปนะครับช่วงนี้ ไปทางไหนกัน โอ้ไปพุ่นดิ โอ้งัวอะไรด่าครับนี่งัวอะไรด่า อันนี้แม่ลูกจักบาทนะครับนี่47,000โอ้นะครับแม่ลูกสีขาวครับอันนี้ เบิ้งแม่ลูกสีขาวลูกแม่คือกันเนาะ ลูกแม่เบิ้งเขามาสามกันแล้วตัวเนาะ เขาได้สามกันสามลูกแล้วครับโตไปต่อไปลูกตัวที่สี่ นี่ตัวที่สามเนาะตัวที่สาม47,000 พี่น้องอยากได้งัวแม่ครับ
เบิ่ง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 เจ้าจะเฝ้าลากกล้องเบิ่งลูกมันเบิ่งแผ่นหลังลูกมัน
47,000 นี่ โอ้ผมเพิ่นให้เบิ่งลูกนะครับนี่ <laughs> นี่
เบิ่งลูกมันเนี่ย
โอ้หนังหนาดี
ว่าน่ะครับ
ขาอันก็ขาไงเนาะเพิ่นลูกนวลเนาะ
แม่นครับ
ก็ขาไงต้องเบิ่งทางพี่ต้องเบิ่งทางพี่
เออเบิ่งหน้าตา
มันค่อยสิชัด โอ้สวยสวยสวย
สวยครับ
40,000อีกแล้ว
ฮะ
เท่าไหร่40,000เท่าไหร่ก่อน
47,000
47,000 47,000
แม่ลูกแม่
อ่ะ พี่น้องอยาก
ได้สองลูก
แม่สองลูก
ครับผม
ต่อไปลูกตัวที่สามต่อไป
แม่ลูกที่สอง ครับต่อไปลูกที่สาม
ครับ47,000นี่เพิ่นห้องไว้ครับสีขาวนวล
ครับผม
อยากได้โทรมาหาเพิ่นเบิ่งเนาะ
เอาว่าราคาขายเลยมองขายได้คือต่อกันได้แค่1,000
โอ้กะ 46,000กันตัวกัน
ครับผมมอง 46,000ครับมองขายเลยดิมองเอาเลยดิ
มองเอาเลยเห็นบ่ มองขายเอาเลยเพิ่นนะ
ครับกันพี่น้องสนใจกะ
โทรมาเลย
ครับ
โทรมาเบอร์ใดครับ
065
065
094
094
8580ครับ
8580
ครับผม
โทรมาเลยครับนี่ กำลังต่อเอาพอดีครับ
47 ครับผม
กำลังมาต่อเอาอยู่
จอดขวางทางไม่ได้นะครับ
ครับเบิ้งตัวใหม่ตัวต่อไปครับบาท งัวไล่เสียครับนี่ งัวไล่เสีย <laughs> นี่ครับ มันไล่คือเสียไหม <laughs> ไล่ได้บ่โอ้ต้องว่าไล่ได้เนาะ อันแม่ค้านี่แม่ของเจ้าป่ะครับนี่
บ่ค่ะ
โมเมนเนาะโอ้มันขายแล้ว แม่นี่ขายแล้วนะครับมาเบิ้งตัวต่อไปครับ ยัง โอ้น้อยๆก็ขึ้นเลย พอพันได้เนี่ยเนาะ <laughs> พอพันเลยครับเนี่ยขึ้นแล้วครับเนี่ย ตัวจักบาทครับเนี่ย23ตัวละ23ครับ พี่น้องสายเลี้ยงสายขุนครับเพศผู้23ครับนี่23,000
เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ครับเอาไปขุนเอาได้ครับนี่
ประชาสัมพันธ์เป็นครั้งสุดท้ายสำหรับ
ไปขุนเอาครับ
782
ซ้ำนี่ตัวละ23,000
36
แม่มสดๆตัว
829536ขอนแก่นจะขอประชาสัมพันธ์เป็นรอบ
อันนี้งัวแม่ป่ะครับตัวนี้
แม่นครับ
แม่นแม่ลูกบ่
ยังไม่มาขยับรถ
แม่นครับ
โอ้แม่ลูกครับจักบาทครับตัวนี้
ออกเราจำเป็นต้องเคลื่อนรถท่านนะครับ
ว่า59ครับ
ว่าห้องไว้59ครับเอาสายเลี้ยงครับพี่น้อง
เห็นใจคนอื่นด้วยนะครับค้ามาขายนะครับ
59,000 ลูกแม่ป่ะครับนะ
ลูกประมาณ 5-6 เดือนลูกแม่ครับ
ทำมาหากินด้วยกันเห็นใจคนอื่นด้วยครับ
ลูกแม่ประมาณ5-6 เดือนเนาะ
ครับ
ก็แสดงว่าแม่เพิ่นก็สิเริ่มขึ้นแล้วได้นี่เนาะ
แม่นครับ
ลูก5-6 เดือนงัวไทยๆกลางๆนี่ครับนี่
แช่วัวไว้บนรถตัวสองตัวไม่ยอมเอาออก
ราคานี่พี่น้องอยากได้โทรมาหาเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
แม่โตก็แม่ก็ลำโตนาดีอยู่ครับบัน ถามรักเบอร์แล้วเขาสิย่างอ้อมๆเบิ่งเนาะคันมีเบอร์ติดต่อมาบ่ครับ
มีครับ
เบอร์ใดครับ
065
065
434
434
2186
2186นี่ครับแม่นี่ครับบัดนี้ผมสิย่างอ้อมมาทางพี่นะครับเนาะ เบิ่งเล็บเบิ่งขาเพิ่นนะครับนี่ โอ้ขาใหญ่นี่ครับนี่ เล็บสวยด้วยครับนี่ เล็บสวยขาใหญ่ลำโตใส่ได้ครับ สูง100 400เกือบ130แล้วครับนี่ชน130นี่ครับ โอ้แม่นี่ว่องไปตาตำคนดีแท้นี่แม่ เอาครับย่างมานี่จักหน่อย นี่ครับเบิ่งดากเบิ่งหางเบิ่งก้นครับนี่ เพิ่งระวังหลัง <laughs> เบิ่งดากเบิ่งหางเบิ่งก้นเพิ่นเนาะครับนี่ ราคานี่สีนี่แบบนี้ครับงัวไทยอยากได้โทรมาต่อ <laughs> เอาเด้อครับนี่ นี่ครับ ใกล้ๆกันมานี่ก็แม่ไทยคือกันครับนี่ แม่จีจอย แม่ลูกสีแดงจึงครึ่ง
เรียบร้อยนะครับ
สีแดง
คันไหนที่เรียบร้อยแล้วบง
โอ้
8869ขอนแก่นนะครับเชิญครับ นิสสันสีแดงนะครับบง88
อันนี้แม่ลูกของไผเนาะครับนี่
เชิญขยับรถครับเชิญขยับรถ
เจ้าของคนคือสิบ่อยู่นำดอกนี่เบิ่งส่ง
เจ้าของรถครับบง
เบิ่งแม่หน้าหนาครับนี่แม่หน้าหนา
13 มหาสารคามครับ13มหาสารคาม
นี่ละ ผมต้องออกจากบริเวณนี้เพราะว่างัวบางนี่หลาย
บน
รูปล้อตัวนี้
695 บน695มหาสารคามเรียกท่านเอาลงครับ ช่วยลงหน่อยครับ สีแดงบง69แก่น คงได้ยินแล้วนะครับ
หาช่องย่างครับ กำลังหาช่องย่างอยู่
โชเฟอร์บง 8869
<laughs> นี่บ่ครับได้มามื้อนี้ โอ้ได้มื้อนี้ได้มามื้อนี้แม่นี่ แม่ลูกแม่ลูก จอยจังซี่แหละมันค่อยว่าเป็นหมัน คันอ้วนเพิ่นก็ว่ามันเป็นหมัน นี่ครับ ลูกโอ้ลูกงามตัวนี้แม่ สีเม็ดเข่าครับลูกแม่ตัวนี้
เปิดไว้56
56ราคาห้องไว้ครับนี่56,000ครับลูกยาวๆนี่ นี่56,000ครับลูกยาวอาลาดน้ำมาบักหลายเลย น้ำล้างเพิ่นลูกหน้าแม่เพิ่นแม่คือสูง100 404นี่แล้วเนาะ เดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่ ครับราคานี้ครับอยากได้โทรมาเด้อครับนี่
มาเด็กเลยโทรมา
นี่ครับอยากได้โทรมาเอาเลยครับนี่แม่นี่น้ำมาดีครับลำรางแต่ว่าแม่เพิ่นจอยเนาะ
แม่จ้อย
ลูกมันกินนมอยู่ลูกมันกินนมแม่เลยจอยนะครับนี่ แม่ก็404พอดีพอดีนี่แหละแต่ว่าลูกลำตัวเงาหนาดีเอาอยากได้โทรมาครับเบอร์
089
089
241
241
8749มื้อนี้บ่มีหอดหมองสิย่างงัวหลาย
8749 ไอ้มันมีหมองยาง <laughs> เมื่อไหร่ อันมาตัวเดียวนี่บ่ครับมื้อนี้
มาโคมเดียว
มาโคมเดียวเลยมื้อนี้ครับ
นะครับขยับรถหน่อยนะครับจากท่าเลยครับ
อ๋อครับมักโทรเอาเด้อครับไปตามไปเลี้ยงอยู่เนาะ
เป็นตาเลี้ยงมันงัวไทยเฮาธรรมดางัวบ่ได้
เออ ลูก งัวไทยบ้านๆเฮานี่
ไปยุ่งที่ท้าย
ลูกมันงามดี
รอข้างล่าง
ลูกมันยาวดี
ตอนนี้รถเรายังติดยาวอยู่นะครับยังติดยาวอยู่ขอความ
ย่างไปป้องไหนเนาะไปเนาะ เอาเบิ่งแม่ขาวครับแม่ขาว มีเจ้าของบ่บุญนี่โอ้ครับ
846018
งัวเทิงจูงสวนกันอยู่เด้อครับเด้อนี่ พี่น้องอาจสิถามบ่ได้
หลาย
ครบถามไว้ดีปานใดครับ
ขยับรถจากท้ายหน่อยนะครับ แต่ผมขอตามสมบูรณ์หน่อยนะครับ รู้สึกว่า8 ชั่วโมงแล้วไม่จบเนี่ย
โอ้ มาหลายมาหลายงัว
ขยับไปหน่อยครับโชเฟอร์ ล็อกกี้ตาเด็กสมบูรณ์ไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน อีซูซุนะครับ
โอ้ผูกนี่ดิโอ้งัวตัวนี้ผูกนี่ตัวนี้ จักบาทครับตัวนี้
โชเฟอร์
26 26
คุณสมศักดิ์นี่แหละครับ
นี่ครับงัวไทยน้อย26ครับไทยกระโดน26เพศเมีย
โชเฟอร์ขยับไปหน่อยครับ
กาโอ้วุ่นวายจักหน่อยเด้อครับเด้อบอนิ่ง งัวหลายงัวหลายครับ26ท่านได้ลูกไหมครับนี่
ขออนุญาตกับบ้านเราถึงเจ้าของรถ
เป็นงัวแม่สาวเนาะ
บอยไม่งอ
งัวแม่สาวอ๋อพี่น้องอยากได้
69ครับ
26ครับนี่
88
เงินน้อยๆบ่หลายครับได้งัวไปเลี้ยงเลยครับนี่ ไปเลี้ยงไว้เท่าลูกเอาเต่ามันเนาะนี่ครับงัวไทยกระโดนบ้านเฮาเอิ้น
เชื่อครับ
26,000อยากได้โทรมาหาเพิ่นมื้อนะครับมีเบอร์โทรบ่เนาะครับนี่
063 ครับ
063
012
012
0964
0964มาจากบ้านไหนเนาะครับนี่
แท่นดงครับ
โอ้มาตะแค้นดงนะครับนี่ ไทยกระโดนบ้านเฮานี่ครับ
รถเราจะติดยาวนะครับ เจ้าของรถครับ846018ครับนครราชสีมาครับ เจ๊ครับทะเบียน46ครับ ทะเบียน846018นครราชสีมาครับเจ๊ครับ
45ครับ จะให้จักบาท
45ครับ
นั่นล่ะนี่ เราลองเสียมาไปเลย
อันนี้ก็หนาตัดดีครับนี่
เปลี่ยนอยู่ของ
มึงงามเพิ่นจักบาทก่อน
อยากได้45
อยากได้45
อยากได้ครับ
ลูกลูกพ่อได้หน่อยเนาะ
ฝูงรอ ซีไร่ครับ
โอ้ CY โอ้แม่นเลยครับขันมาช่วงนี้เนาะ
กระดูกดี
เออ CY CY 45,000ครับเพิ่นอยากได้
ความอยากได้ความอยากได้
จักเดือนแล้วครับเนี่ยจักเดือนแล้ว จักเดือนแล้ว
8 เดือน 6 ผ่านไป เดือนอยู่10 เดือน
โอ้10ประมาณ10 เดือน
ประมาณ10 เดือนติ
โอ้งอ10 เดือนครับนี่
บย
รูปล่อเติมครับรูปล่อเติมเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เนาะ ลูกของ CY ครับนี่
บไม้กอไก่8944
คุณดีหูงาม
ลงแล้วออกครับ
ครับลูกของ CY นาแบบนี้ครับนา CY
นะครับ
คุณดี พี่น้องอยากได้นะครับนี่ราคานี่ครับนี่
ซับเป็นบุญ
เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้ครับเนาะ
ครับลงด้วยนะครับลงด้วยรถเรายังติดยาวอยู่ครับ
เอาไปคุ้มฝูงได้ พอไล่เลยเหรอ
ต้องขอความอนุเคราะห์
กินนมอยู่ติ กำลังสียานมมาเนาะ ครับราคานี่อยากได้โทรมาหาเพิ่นนะครับเนาะ
ครับรีบลงเลย
มีเบอร์ติดต่อบ่ครับ
ขยับไปด้วยครับ
082
311
311
846
4846มาจากบ้านไหนครับนี่
มาจากจตุครับ
จตุ มาจากอำเภอจตุบางดากเพิ่นนะครับพุ่นน่ะ พุ่นน่ะกกหางบางดากบางขาครับนี่ งวด10 เดือน โอ้นี่แต้มสีอยู่ตัวนี้เนาะ
แต้มผิดครับ
ฮะ
แต้มผิดครับ
เอาว่าเพิ่นบ่เอาบ่ครับเนี่ย
เพิ่นเอาอยู่แต่ว่ามันเว้าราคาอันผิดครับ
โอ้ ที่แรกว่าราคามันฟังกันผิด
ครับรีบลงครับรีบลงรีบลงรีบบอกครับรีบลงรีบบอกครับ
แม่ลูกบ่ครับเนี่ย
บ่ครับแม่สาวตัวครับ
โอ้แม่สาวทั้งสองเลยเอาครับพี่น้องงัวไทยครับงัวไทยสีขาว เพิ่นบอกราคากันผิดเนาะ
ไม่ได้นะครับ
ว่าได้21ตัวละ21
ตัวละ21,000
แม่นครับ
ตัวละ21,000ครับบัดนี้ มาเบิ่งงัวแม่ครับ21,000ซื้อไปเลี้ยงเอาลูกเอาเต้ามันครับบัดนี้ นี่ช่วงล่างครับ
ไม่งั้นมันจะไม่ไหว
21,000เป็นงัวไทย บ้านเฮาเนาะ
มาจอดแช่นะครับจอดแช่
สีขาว เป็นงัว สาวทั้งสองโตครับนี่ ตัวนี้สีอ่อนกว่าอยู่เนาะ
แม่นครับตัวนี้อ่อนกว่า
ตัวนี้อ่อนกว่าตัวนี้ก็สีแก้วละ
มันก็ผิวอ้วน
ซ้ำนี่ละบ้านเฮางัวบ้านเฮางัวไทยบ้านเฮานี่ ขั้นอ้วนกว่านี้ก็ อย่ามันเป็นหมันแบบว่า <laughs> เอาพี่น้องอยากได้นะครับนี่ตัวละ21,000นี่ครับนี่ก็โทรมาหาเพิ่นเบิ่งครับงัวมาจากบ้านไหนก็ครับนี่
มาจากพุทธิสงฆ์ครับ
พุทธไทยสงฆ์โทรมาเบอร์ใดเนาะครับนี่
080
080
603
603
1963
1963
งามก็มีครับที่บ้านก็มีหมูงามก็มีครับ
โอ้ อยู่บ้านเจ้ามีบักงามๆก็มีโอ้
ร้อยแล้วครับขยับเลยครับขยับ
เอาครับมักงัวงามลองสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับเนาะ พี่น้องจะได้ส่งงามๆก็สอบถามเพิ่นได้เบอร์นี้เนาะ
ครับเบอร์
ครับมาตาโพธิสงฆ์ครับนี่
ลูกค้าบว3926 101นะครับขยับเลยครับ อีซูซูสีเขียวบอไม้วแหวน3926 101ครับ
แม่ลูกจากบาทที่พอ
ขยับไปด้วยครับ
47
ทุกคันนะครับลงแล้วรีบออกครับลงแล้วรีบออกเลยนะครับ
อันนี้ก็งัวไทยบ้านเฮาอีกตัวหนึงครับ ทรงไทย
วันนี้ไม่มีแก้ผ้านะครับวันนี้แก้ผ้าไม่ได้นะครับ
47 เลี้ยงง่ายเนาะสิเนาะพอเนาะ นี่เขาสิเนี่ยโอ้คุณดีตัวนี้แม่ คุณดีครับนี่ บ่ฟุดบ่ฟัดเนาะนี่โอ้คุณดีครับนี่เนี่ยคนอื่นบายหัวได้นี่ถือว่าคุณอยู่เด้นี่แต่ว่าลูกเพิ่นหนาเติบเด้เนาะ โอ้ลูกเล่าหนาลูกแม่บ่พ่อนี่ ลูกแม่บ่โอ้ลูกตัวผู้ ราคา47นี่ครับ งัวไทยบ้านเฮาโอ้แม่นี่ หนานะครับแม่นี่หนาอยู่นี่ ม่านแล้วบ่พ่อ อ๋องัวม่านพ่องัวม่านอีกแล้วครับมื้อนี้ พ่องัวแม่ม่านอีกแล้วครับนี่ งัวแม่ม่านกับลูกเพศผู้ครับห้องไว้41,000นี่ครับ โอ้47,000 47,000นะครับราคาเนาะครับเนาะ นี่ครับนี่แม่ลูก ม่านแล้วนี่ครับโอ้ลั่นแล้วต้นนี่ท้องนี่ ท้องลั่นแล้วต้นนี่6 เดือนต้นอีพรบ่ โอ้ลั่นแล้วครับนี่
กรุณาอย่าจอดรถซ้อนคันนะครับกรุณาอย่าจอดรถซ้อนคัน
คุณดี เป็นตาเลี้ยงง่ายเนาะ
นะครับ
มาจากบ้านไหนพอ
พื้นที่เรากว้างครับไม่ต้องห่วงครับพื้นที่จอดรถเยอะมาก
มาตะรับไปมาดบุรีรัมย์ครับ อีพอมีเบอร์บ่
ด้านที่เหนือหนองน้ำนะครับก็เป็นพื้นที่จอดรถของตลาดนัดเรานะครับ
เบอร์ใดพอ 093 005
ซึ่งทางตลาดนัดได้เพิ่มพื้นที่การจอดรถให้กับลูกค้านะครับ
3108นี่ครับ
ด้านที่เหนือหนองน้ำนะครับ ได้ถมที่บริเวณกว้างนะครับสำหรับให้ลูกค้าไว้รองรับในการจอดรถอยู่แล้วนะครับ
ติดต่อมาได้ตลอดเลยพอเนาะ โอ้สนใจ
ท่านไปเลยครับอย่าไปจอดซ้อนคัน
ครับ ขายแล้วก็แล้วไปแล้วพอเนาะ
อย่าจอดซ้อนคันครับด้านที่เหนือหนองน้ำนะครับที่เหนือหนองน้ำ
นี่ครับ
เป็นพื้นที่จอดรถของตลาดนัดนะครับอย่างด้านตรงข้ามตลาดนัดตรงสวนยูคานะครับ ก็เป็นพื้นที่จอดรถนะครับ ด้านทิศใต้นะครับ ติดกับตลาดนัดเรา ก็เป็นพื้นที่จอดรถของตลาดนัดนะครับ ฉะนั้นแล้วท่านก็เลือกจอดได้เลยนะครับเลือกจอดได้เลย จอดซ้อนคันนะท่านจะเสียเวลาต้องไปย้ายรถของท่านออกเรื่อยๆเลยเสียเวลานะครับ อย่าจอดซ้อนคันนะครับอย่าจอดซ้อนคัน ส่วนลูกค้าที่ซื้อแล้วนะครับซื้อ
โอ้ งัวเถิกคืองัวแม่นี่
ที่ประสงค์จะเอา
พ่อแม่ครับ
งัวแม่
วัวขึ้นท่า
มาเบิ่งงัวแม่ใหญ่ครับ
เพื่อจะออกท่านต้องมีหลักฐาน
คืองัว
สาวหน่อย
ก่อนนะครับ
เถิกกันนั่นเลย
มาเบิ่งมือเลย
ปานงัวเถิกเนาะ
ท่านต้องมีสัญญาซื้อขายบัตรออกที่เสร็จเรียบร้อยนะครับเราถึงจะให้
แม่มนมแม่
นมซื้อนมครับ
เข้าท่า
นมบักไงอัน
ไม่งั้นวันนี้เนี่ยถ้า
ลูกมันโตออกติ
ได้ลูกหนึ่งแล้ว
ไม่มี
ได้ลูกนึงแล้วโอ้
จะขึ้นเลยครับวันนี้
ท่านทับไป
ฮะ
วัวเยอะมาก
ท่านทับไปครับนี่
บ่ทันถามครับง่วมันขึ้นแล้วล่ะ
บอลทับ ปาดสูงเท่าไหร่หน่อยเดี๋ยวเบิ่งความสูงกันเด้อนี่
สูง170ครับ
สูง
165บวก
165บวกเนาะ
เออ
ซูซูเคบีสีขาวนะครับ
165บวก
165ไปหา 170
ซูซูเคบีสีขาว
แมนครับใครเพิ่นเบิ่งเลยลูกพี่
บอใบไม้ต่อเต่า 5713 มาสารคามรีบลงครับ
เบิ่งมาครับกระโหลกหนาไงครับ
งัวได้ลูกตัวหนึ่งแล้ว
ลงรอรถ
ผ่านลงมาตัวหนึ่ง
ลงรอรถออก
ครับได้ลูกตัวหนึ่งแล้วนี่ งัวแยก
วันนี้ไม่แช่นะครับ
ท้
แม่แยกลูกมา
ไม่มีท่าไม่แช่
องว่างอยู่เนาะ
นะครับ
แมนครับ
ท้องว่างอยู่เอ้า
ทุกท่าน
พี่น้องอยากได้ไปก็
เอารถออกครับ
เออ
ไปทับกันเลยครับง่ายๆแบบนี้
เขาเจ้าซื้อกันมา 130,000 ที่แรกอ่ะ
รีบลงครับรีบลง
ที่แรก
แมนครับอันนี้ผมเปิดไว้11
เจ้าของรถครับหมายเลขทะเบียนครับ
เปิดไว้10 เดียวเอา
ครับผม
บอยไม้กอไก่ 6052มหาสารคามครับ
ตอนนี้เปิดไว้10หนึ่งเนาะ พี่น้องมักพอใดจะค่อยเอาเข้าไปเนาะ
6052 มหาสารคามเชิญครับ
แมน
เอาครับตัวนี้ห้องไว้
100 กิโลส่งฟรี
854ครับ 1543 ครับ
100,000 ระยะทาง100 กิโลส่งฟรี
1543 จังหวัด
เออ
นี่ครับงัวห้อยตายครับนี่
บุรีรัมย์เชิญครับ
เออ
เบิ้งตีน
ผมเปิดไว้ 11นะครับ
ตีนดีนะครับ
ครับผม
เล็บดี
ถ่ายเบิ่งเลยครับ
โอ้ติดดำนะครับเนาะติดดำให้พ่อแม่นี่มาเบิ้งดากเบิ้งหางเบิ้งก้นครับบัดนี้
ครับ ครับ ครับ100 กิโลส่งฟรีครับ
ไม่มกกหางไงเครื่องเพชรดำ
เออ
งัวตัวนี้อยู่ไกลเป็นงัวแค่เลย <laughs> ใหญ่ครับสูง165บวกแน่นอนครับนี่
ครับไงครับไง
มาเบิ่งหางมาเอ็มดากปันหมุมไม่ดากไงครับคุณ ระยะ100 กิโลส่งฟรี
เออ
เปิดไว้100,000 บาทครับ ลูกแยกลูกมาเนาะ
แมนครับงัวแม่ได้ลูกแล้วตัวหนึ่งครับ
แยกลูกมา ได้ลูกมาตัวหนึ่งครับไม่ครับ
ตายไปแล้ว
พันยักษ์
มันยากครับ
ครับพี่น้องอยากได้งัวแม่ใหญ่ๆจังซี่ครับนี่
ครับ
โทรติดต่อมาหาเพิ่นเบิ่งนะครับนี่
ครับผม
แม่บอกแม่คอกแม่ค่ายเนี่ย ผู้ใดบ้านไหนบ่เคยเห็นนี่จูงไปนี่คนนำเบิ่งหมดเลยนี่
ครับ
มันใหญ่ นี่ครับเอาอยากได้โทรมาหาเบอร์ใดครับ
085ครับ
085
422
422
5317
5317
ครับผม
ใหญ่ๆสูงๆแบบนี้ครับแม่บอกแม่คอกแม่ค่ายครับ
ครับ
ซื้อไปไว้เฮียนไว้ซ่านนี่โอ้ครับนี่
ครับ
คักอยู่ดอกครับแม่นี่
ฉันสิเอาไปคุ้มฝูงน้ำกันเลยครับ
อ๋อมีมาอีกตัวหนึ่งบ่
ครับผม
อ๋อเพิ่นมีมา
ครับ
มีแต่ใหญ่มาต้นนี่เพิ่น
ครับ ตัวนี้คุ้มฝูงนะครับนี่
ไม่ตัวนี้เป็น จักปีแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้3 ปีครับ
3 ปีไหม อันนี้สูง170
ครับผม
สูงสูสีกันเนาะ
ครับผม
ความสูงสูสีกันนี่ตัวผู้นะครับนี่ พี่น้องอย่าได้ไปคุ้มฝูงนะครับเอาไปเป็นพอพันธุ์
ครับ
ขี่ข้านหาทับนี่เอาตัวนี้ไปทับเลยนี่
ตัวนี้เปิดไว้85ครับ
ตัวนี้เพิ่นห้องไว้85,000
ครับผม
ถ้าเบิ่งด้านข้างครับ
โทรมาเบอร์เก้าแล้วครับ
85,000ในขาใหญ่ครับ
ครับ
ปลายหำดำ ลำโตสูง
ครับ
165ขึ้นเนาะ
ครับผม
นี่165ขึ้นด้วยกันนะครับนี่ เอาครับนี่อยากได้ก็โทรมาเบอร์บางหันเนาะ
ครับผม100 กิโลส่งฟรีครับ
100 กิโลส่งฟรีคือกันครับนี่งัวมาตะว่าปีนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
นี่ห้อยตายว่าปีครับอยากได้โทรติดต่อหาเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
อยากได้งัวพันธุ์ งัวแม่ใหญ่ๆหรืองัวพ่อพันธุ์ครับเพิ่นมีให้เนาะครับเนาะ หรืออยากโทรสอบถามเรื่องงัวก็ได้เนาะว่าหางัวใหญ่ให้ข่อยแน่สั่น
ครับผม
หางัวทรงนั้นทรงนี้ให้ข่อยแน่สั่นก็
ครับ
ได้ครับมีแต่งัวทรงใหญ่ๆแพงๆแหละครับนี่ ตัวนี้80,000ตาแม่ว่าหันนี่100,000
ครับผมเปิดไว้ 40,000 ครับผม
ราคาห้องไว้เนาะ ราคาห้องไว้
ตัวนี้เปิดไว้85
ตัวนี้ 85ค่าเปิดโอ้ครับมาใหญ่ๆเลยเจ้านี่
ครับ ครับ
<laughs> มาใหญ่ถึง2ตัวครับ
โทรมาปรึกษาได้เลี้ยงงัว
มักงัวใหญ่งัวน้อยงัวไทยมีหมด
ครับผม
ครับนี่
เจียกะละมัง ทงหนึ่งได้สองครับ
ตกลงครับบัวไม่ครับตัวอย่างชี้ออก ลูกค้าท่านใดนะครับที่ ขายวัวกับห้างเต้เพชรบุรี กรุณาให้ท่านแนะนำวัวเข้าคอก3/3นะครับ
ครับ
เต้เพชรบุรีครับคอก3/3นะครับ
ครับพ้อกัน คลิปต่อไปช่วงต่อไปนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ เบิ่งสำนีไปก่อนนะครับ พ้อกันใหม่ช่วงต่อไปครับช่วงนี้สวัสดีครับ